การภาวนามีหลายวิธี ลมหายใจก็เป็น วิหารธรรมก็บ้านที่อยู่ของเรา แต่บางครั้งเราก็กำหนดลมใจก็ไม่ลง ต้องต้องเอากรรมฐานบทอื่น เช่นพิจารณาการสามสิบสอง พิจารณาร่างกายให้เป็นธาตุ พิจารณาพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติ ระลึกถึงศีลระลึกถึงทานที่เราเคย รักษาทานที่เราเคยให้ โดยเฉพาะยิ่งเวลาให้สิ่งที่ไม่จำเป็นที่จะต้องให้แต่เพียงแต่นึกขึ้นมาอยากอยาก ช่วยคนนั้นช่วยคนนี้ เราได้สมบัติอะไรมา แม้จะเป็นของเล็กๆน้อยๆแต่เราอยากจะแบ่งให้คนอื่น จิตใจนั้นเป็นจิตใจที่ควรจะระลึกอยู่เสมอ เพราะเป็นใจที่กว้างขวาง ถ้าเราภาวนาไปภาวนามาใจไม่ลงคิดขึ้นมาเออแล้วฉันช่างเป็นผู้ไม่มีวาสนานะคิดอย่างนั้นก็ทำลายตัวเองเรานึกถึงความดีที่เราสร้างมา มันทำให้เราเกิดเบิกบานขึ้นมาได้ มีกำลังใจขึ้นมาได้ เราจะพิจารณาความตาย พอเมื่อตายไปแล้ว คติของเราจะเป็นยังไงมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพจิตใจของเรา และสภาพจิตใจของเราตอนนี้เป็นยังไงถ้าเกิดเราตายในขณะนี้เราพร้อมที่จะไปไหม ส่วนมากว่ายังไม่พร้อม มันเพราะอะไรเราติดอะไรอยู่ เขาเรื่องพิจารณาความตายนั้นก็ ไม่ได้แนะนำให้คิดคิดแต่ตายตายตายอย่างเดียว พอนึกถึงความตายแล้วก็นึกถึงว่าเรามีหน้าที่อย่างไรบ้าง ที่จะปรับปรุงจิตใจของเรา ถ้าเรามั่นใจว่า สุคติเป็นที่หวังได้ เราก็ทำอันนั้น <coughs> รวมแล้วบทกรรมฐานมันมากมาย คือจิตใจของเรามัน จะสงบอยู่ ตั้งมั่นอยู่ก็ต้องมี อยู่ในอารมณ์ที่มันชอบ ชอบเพราะสบายหรือชอบเพราะเห็นว่าน่าสนใจก็แล้วแต่ หรือชอบเพราะเห็นว่ามันทำให้ใจของเรา มีศรัทธาเกิดขึ้นมาความเลื่อมใสขึ้นมา ในบทกรรมฐานอย่างอื่นที่แปลกๆก็มี มีในพระไตรปิฎกมี ภิกษุณีองค์หนึ่ง เกิดน้อยใจตัวเองปฏิบัติมาหลายปีไม่เห็นใจลงสักที มีวันหนึ่งเดินผ่านเห็นพวกชาว ชาวนาทำงาน ก็คิดติเตียนตัวเองว่าพวกชาวนางานเขาก็หนัก แดดก็ร้อนเหนื่อยก็เหนื่อยแต่เขายังทำได้ เรานี่มีงานเบา แค่พิจารณาดู จิตใจของเรามันยังทำไม่ได้เลยมันยังไงวะ คิดแบบนี้กลับไปทางกุฏิ เปรียบเวลา เอาน้ำมาล้างเท้า แค่ดูน้ำไหลไปมันก็เกิดใจสงบ เข้าไปในกุฏิ ภาวนามันก็สำเร็จได้ ในอรรถกถาก็เล่ามีพระ จุลปันถก ความจำก็ไม่ดีอะไรก็ไม่ดี สมองก็ไม่ดี จะจำบทกรรมฐานก็จำไม่ได้ เล่ากันว่าพระพุทธเจ้าเอาผ้าผืนหนึ่งไปให้ท่าน บอกให้ท่านเอามือไปลูบไปลูบมาแค่นั้นเองไม่ต้องมีอะไรมากมายเพียงแต่ลูบไปลูบมา พระธรรมตามที่พระเจ้าบอกไว้ ดูผ้าไม่ค่อย ขี้คลายในมือ เหงื่อในมือมันก็ติดอยู่ในผ้า ยิ่งลูบไปลูบมายิ่งสกปรก เกิด อาการธรรมสังเวชขึ้นมา ใจก็หลง อย่างนี้ก็มี รวมแล้ว วิธีการภาวนาวิธีทำใจสงบมันก็แล้วแต่แต่ละคนแต่ละคนแต่ที่เป็นจุดรวมได้ ก็ค่านิยมของเรา เรานึกถึง การที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ว่าท่านได้ญาณสาม รสชาติได้ เห็นสัตว์ทั้งหลายตายแล้วก็เกิดใหม่ตามกรรม ตามเจตนาท่านก็เลยเข้าไปดูเจตนาและจิตใจของท่าน เจตนานี่ อะไรเป็นที่ผู้ผู้บ่งบอกแล้วก็ ความเห็นก็ทิฏฐิความเห็น ความเห็นแบบไหนที่จะทำให้เราหลุดพ้นได้มีไหม ท่านก็ค้นพบว่ามีความเห็นที่เรื่องอริยสัจท่านก็ปฏิบัติในอริยสัจตามหน้าที่ จนบรรลุ ถึงอมตะธรรม จึงรู้ว่าความสุขที่ไม่ตายมีอยู่ และเป็นสิ่งที่เราปฏิบัติได้ ก็คือคุณธรรมที่พระองค์ใช้ในการบรรลุนั้น ความ ความไม่ประมาท ใจตั้งมั่น แล้วมีความเพียรก็เป็นสิ่งที่คนอื่นทำได้ เราทุกคนก็ทำได้ เพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรพูดอะไรคิดอะไร แต่ว่าให้พิจารณาว่า มันจะอำนวย การเดินทางของเราตามมรรคที่จะไปสู่อมตะธรรมหรือไม่ ก็ต้องให้ใจสงบไว้ก่อน จากนั้นก็พิจารณาเหตุแห่งความทุกข์ในจิตใจของเรามีอะไรบ้าง ในสิ่งที่บางทีเราชอบอยู่แต่เรารู้ว่าถ้ามันขวางทางเราก็ต้องรู้จักละ สิ่งที่เราไม่ชอบแต่มันจะอำนวยทาง เราก็ต้องเจริญ ทีนี้ความคิดความเห็นตัณหาอุปทานต่างๆของเรามันขวาง เราต้องรู้จักละ ปฏิละท่านบอกว่ามันได้แต่ เหตุแห่งทุกข์เหล่านี้มีสองอย่างก็อย่างหนึ่ง เพียงแต่ดูเฉยๆ มันจะหายไปเองเพิ่มกินกิเลสที่ชอบซ่อนอยู่ พอมันรู้ถ้าว่ามันเปิดเผยขึ้นมาเมื่อไหร่ เราจะไม่เอากับมัน บางทีมันซ่อนอยู่หลายๆชั้น แต่ถ้าว่าดูไปดูมาดูแค่ดูเฉยๆพอมันเห็นเข้าอ้าวมันไม่คุ้มเลย ทำไมเราทำตามนี้ ก็เป็นปกติ ติดนิสัยของเราแต่เมื่อเรามองดู แบบตรงไปตรงมามันก็จะหายไปเองมันเหมือนกับมันละอาย นี่อย่างหนึ่ง ที่อีกอย่างหนึ่งไม่เป็นอย่างนั้นเรามองเท่าไหร่เท่ามันมันไม่ไม่ละอาย ใจมันจะเอาท่าเดียว มันเยอะมากทีเดียว อย่างพวกที่กำหนดยุบหนอพองหนอแล้วเวลาเขาจะละ กิเลสเขาจะละเฉพาะ ประเภทที่ว่ามองดูเฉยๆมันก็หายไป เนี่ยครูบาอาจารย์ของเราท่านบอกว่าการทำวิปัสสนาไม่ใช่ดูเฉยๆบางทีก็ต้องค้นคว้า ต่อสู้กับมัน ต่อสู้ยังไงพระพุทธเจ้าบอกว่าต้องประกอบรู้จักประกอบสังขาร ซึ่งมีกายสังขารวาจีสังขารจิตสังขาร เพื่อจะต่อสู้กับกิเลสเหล่านี้ได้ เช่นกายสังขารวิธีหายใจของเรา เช่นบางครั้งเราก็เกิดความกลัวขึ้นมาความโกรธขึ้นมา การหายใจของเรามันเกิดผิดปกติ จึงทำให้กิเลสเหล่านี้กำเริบขึ้นมา ต้องรู้จักปรับปรุงแก้ไข ยึดลมหายใจคืน แทนที่จะเป็นเครื่องมือของกิเลสให้มันเป็นเครื่องมือของพระธรรม เต่งลมให้เป็นที่สบายคลายความเครียด คลายอาการที่ไม่ดีในร่างกายของเรา เมื่อร่างกายดีแล้ว มันไม่ได้ ยุให้กิเลสกำเริบ เราจะได้มองดูกิเลส ได้ชัดขึ้นมา ก็กิเลสเขาก็ เขาก็ยึดสังขารของเรา ก็วจีสังขารคำวิตกวิจารในจิตใจของเรา เราจงยึดคืน เช่นเขาเกิดความกลัวขึ้นมาดูสภาพโลกทุกวันนี้มันไม่ไม่ ไม่น่าไว้ใจ เรานึกถึงว่าสภาพของเราเป็นยังไง เราจะตกลำบากอย่างนั้นลำบากอย่างนี้ เอาเป็นเรื่องเป็นเรามันทุกข์ขึ้นมาได้ ลืมสนิทว่า ถ้าเราสร้างความดีโลกจะเป็นยังไงช่างหัวมัน ฉันจะสร้างความดี ของฉันก็แล้วกัน ก็ถ้าหากว่าเราถือว่าความสุขของเรามันขึ้นอยู่กับลาภยศสรรเสริญ มันเป็นความสุขที่ถูกทำลายได้ง่ายที่สุด แต่ถ้าหากว่าเราเลิกถึงว่าความสุขของเราจริงๆไม่ต้องขึ้นอยู่กับคุณธรรมในจิตใจของเรา ให้เราเป็นผู้มีศีลผู้มีสมาธิ ถ้าได้สองข้อนี้นะท่านบอกว่าการเสียหายอย่างอื่นไม่สำคัญถ้าเสียหายสองข้อนี้แย่ แต่สองข้อนี้มันดีตรงที่ว่าคนอื่นเขา แย่งของเราไม่ได้ บังคับให้เราทำผิดศีลเขาก็บังคับไม่ได้ บังคับให้เรามีความเห็น ที่ผิดจาก ทำนองคลองธรรม ไม่ได้ เราเองต่างหากเป็นผู้เดียวที่จะทำลายสิ่งนั้นได้ เพราะฉะนั้นถ้าจะกลัวอะไรให้กลัวว่าเราจะทำสิ่งเหล่านี้เสียซึ่งความกลัวแบบนี้ไม่เหมือนความกลัวธรรมดา ความกลัวธรรมดาของโลกนะมันความกลัวที่เกิดขึ้นมาจากความที่เรารู้เราอ่อนแออยู่ในสภาพ ที่มีความสุขที่รักษาไม่ได้ แต่ความกลัวที่ท่านเรียกว่าโอตตัปปะ กลัวเราจะทำสิ่งที่ไม่ดีนั่นมันความกลัวที่เกิดจากความรู้สึกตัวว่าเรามีอำนาจ แต่กลัวเราจะใช้อำนาจของเราในทางที่ผิด ถ้าคิดแบบนี้ได้ โลกจะเป็นยังไงก็ มันไม่ได้ทำลายสิ่งที่ดีในจิตใจของเรานะ ใจของเราเกิดมั่นคงขึ้นมา นี่เรียกว่าวิตกวิจาร ใช้ วจีสังขารที่จะแก้ความคิดที่โง่ๆที่ทำให้กิเลสกำเริบ จากนั้นก็จิตสังขารก็สัญญากับเวทนา สัญญาก็ภาพที่สร้างในจิตใจของเรา มันจะมีอำนาจมันช่วยกิเลสได้ ทีนี้เรายึดคืน ก็ทำสัญญาที่ว่าเราอยู่ในสภาพ ที่มีอำนาจ เราอยู่ในสภาพที่ โลกเอาของดีของเราไปไม่ได้ ความกลัวความอะไรมันจะค่อยหายไปหายไปเพราะเราใช้สังขารแก้สังขารที่ไม่ดีใช้สังขารเป็น เป็นฝักฝ่ายของพระธรรม นี่แหละค่านิยมของเรา ว่าความสุข ที่แท้จริงนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรื่องของโลกมันขึ้นอยู่กับเรื่องของจิตใจ ถ้าเราดูแลจิตใจให้ดี เราทำงานที่สำคัญ ส่วนโลกนั้นเราก็ช่วยเขาตามกำลัง แต่ข้อที่สำคัญคือจิตใจของเรา รักษาค่านิยมนี้ไว้ จิตใจของเราไม่ตกต่ำจิตใจก็มีแต่เจริญท่าเดียว ส่วนที่จะให้ใจของเราสงบ ก็ขึ้นอยู่กับกรรมฐานบทใดบทหนึ่งที่เราชอบ แต่ที่จะให้เกิดปัญญาที่จะให้หลุดพ้น เราต้องมองโลกตาม หลักของสมาธิ สมาธิเพียงแต่ว่าดูโลกเฉยๆแต่มันมีค่านิยมด้วย ที่เอาอมตะธรรมเป็นข้อใหญ่ เป็นประธานในจิตใจของเรา ความสุขอย่างอื่นก็รองลงมา แต่คิดอย่างนี้ได้ปฏิบัติตามนี้ได้ เรียกว่าถูกแนวทางของพระธรรม